นี่คือ 701 Moto Review ครับ และครั้งนี้เราจะเอา Italjet Dragster 300 Dragster ตัวซิ่งเดินทางไปเที่ยวดูซิว่ามันจะเป็นยังไง Italjet Dragster 300 ตอนนี้เป็นรถที่กำลังมีกระแสมาแรงมากๆครับ และแน่นอนมันคือ Dragster ที่คุณสามารถสนุกได้ทั้งการขับขี่ในเมืองและก็ในสนามแข่ง แต่เราสามารถพามันไปออกทริปได้ไหมนะ ที่นี่มีคำตอบครับ ทริปนี้ปลายทางของผมคือหมู่บ้านอีต่องอำเภอปิล็อกจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งผมยิงตรงระยะทาง 360 กิโลเมตรจากที่บ้าน โดยไม่หยุดพักมีแค่เติมน้ำมันแล้วก็แวะกินข้าวครับ ผมเดินทางด้วยความเร็วเดินทางประมาณ 100 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตลอดเส้นทางเจ้า Dragster 300 ไม่มีงอแงเลยครับ และอีกอย่างที่ผมชอบมากก็คือตัวรถเนี่ยนิ่งและมั่นคงมากๆกว่ารถขนาดเล็กขนาดเดียวกันที่ผมเคยขับขี่มาแล้วครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นผลมาจากระบบช่วงล่างอิสระ ISS นะครับ แล้วก็การใช้ช็อคอัพหน้าที่มี sub tank ซึ่งทำให้ระบบช่วงล่างเนี่ยหนึบและทำงานดีมากๆครับ แต่ด้วย setup ของ Dragster เนี่ยมันก็เลยจะออกไปในทางเหมือนกับจะกระด้างนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดในสนามแข่งเนี่ยมันคือหนึบมันคือเกาะ แต่พอใช้บนถนนเนี่ยถ้าเป็นทางลาดยางไม่มีปัญหาครับ แต่พอเป็นทางคอนกรีตเนี่ยรอยต่อของถนนก็จะทำให้รถเนี่ยมันกระแทกรู้สึกว่าโช้คมันกระด้าง ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการปรับให้เข้ากับการใช้งานครับ ช่วงเส้นทางจากทองผาภูมิขึ้นไปปิล็อกนะครับ มันจะเป็นเส้นทางไต่ขึ้นเขาสูงและผมเจอฝนตลอดทางครับ โค้งแคบๆกับทางลื่นๆแต่ Italjet 300 ก็ทำให้ผมขับขี่ได้อย่างมั่นใจเลยครับ ความมั่นใจมาจากระบบช่วงล่าง ISS และที่สำคัญคือระบบเบรกครับ เบรกหน้าและเบรกหลังของ Italjet Dragster 300 เป็นดิสเบรกซึ่งใช้คาลิปเปอร์ของ Brembo แต่มากกว่านั้นคือการใช้สายเบรกนะครับเป็นสายถักโดยที่เราไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยครับ ซึ่งสายถักเนี่ยมันมีข้อดีครับ เวลาเราเบรกแรงๆเนี่ยครับแรงดันน้ำมันจะไม่สูญเสียไปกับการขยายตัวของสายเบรกครับ ซึ่งมันทำให้เราเบรกได้อย่างมั่นใจ และสำหรับผมซึ่งแอบกลัวนิดๆนะครับว่าขี่รถออโต้ขึ้นลงเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไง ปรากฏว่า Italjet Dragster 300 กลับทำให้ผมเซอร์ไพรส์และมั่นใจมากๆเลยครับ แน่นอนครับว่าวัตถุประสงค์หลักของคนที่จะซื้อ Italjet Dragster 300 คงไม่ใช่การนำมาขี่ท่องเที่ยวแน่นอน แต่จะเป็นการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในเมืองซึ่งเหมาะกับตัวรถมากๆครับ และก็นำไปใช้ขี่ในสนามหรือไปขี่สนุกๆโชว์ความหล่อความเท่ ผมว่าอันเนี้ยมันโอเคอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณมีคำถามว่าแล้วขี่เที่ยวได้ไหม รีวิวนี้น่าจะมีคำตอบให้คุณเห็นได้แล้วครับว่า ถ้าเกิดอยากเที่ยวขึ้นมา ก็แค่หยิบกุญแจแล้วก็ขี่มันออกไป มันไปได้ครับ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันก็คือ มันไม่มีที่เก็บสัมภาระเลย นั่นหมายความว่าคุณต้อง travel light อย่าขนของไปเยอะ เอาของไปน้อยๆ เอาเป้ไปใบเดียว อย่างทริปปิล็อกของผมครั้งนี้ครับ แทบไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเลย เหม็นเปรี้ยวไปทั้งทริป สำหรับผม Italjet Dragster 300 คือรถที่เหมาะกับการใช้ในเมืองแล้วก็เอาไปซิ่งในสนาม เพราะมันทั้งสวยทั้งเท่และแรงแถมยังแต่งเพิ่มได้อีก และถ้าเกิดวันไหนคันอยากออกทริปไกลๆ มันก็ยังไปได้ แต่ขนของไปน้อยๆนะครับ